เรามาต่อกันที่การจัดอันดับมูลค่าของทีมบาสเกตบอลนะคะในปี 2020 ค่ะ และแน่นอนค่ะ นิวยอร์กนิกส์ก็ยังคงเป็นอันดับ 1 ค่ะ
ก่อนอื่นเนี่ยนะครับขออธิบายก่อนว่า Forbes เนี่ยคือนิตยสารครับเป็นนิตยสารของประเทศสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
ที่เกี่ยวกับธุรกิจการเงินในสหรัฐอเมริกาครับปัจจุบันเนี่ยสำนักงานใหญ่เนี่ยตั้งอยู่ที่เมืองเจอร์ซีย์ซิตี้รัฐนิวเจอร์ซีย์นะครับซึ่งในบ้านเราเนี่ยนะครับก็มีนิตยสารนี้เหมือนกันครับเรียกว่า Forbes Thailand เนี่ยแหละครับทีนี้กลับมาสู่การจัดอันดับของ
ค่ะ
NBA อย่างที่แอดมินตูนพูดเนี่ยนะครับเรามาไล่กัน top 5 นะครับอันดับ1เนี่ยคือ New York Knicks เป็นปีที่ 5 ติดต่อกันแล้วครับ
ค่ะ
New York Knicks เนี่ยนะครับมีมูลค่า 4,600 ล้านเหรียญครับมากกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย600 ล้านเหรียญ
สุดยอดเลยนะคะ
สุดยอดครับอันดับ2เนี่ยนะครับก็คือ Lakers เนี่ยครับ 4,400 ล้านเหรียญขึ้นจากปีที่แล้วเนี่ย700 ล้านเหรียญ
ค่ะ
ในขณะที่อันดับ3เนี่ยนะครับก็คือ Golden State Warrior ครับอันนี้บี้มาติดๆเลย 4,300 ล้านเหรียญขึ้นมาจากปีที่แล้วกว่า 800 ล้านเหรียญครับและอันดับ4ก็คือ Chicago Bulls ครับ 3,200 ล้านเหรียญและอันดับ5คือ Boston Celtics 3,100 ล้านเหรียญ เหล่านี้เนี่ยนะครับคือ 5 อันดับ top 5 ของ NBA ปี
อือฮึ
2020 ครับมูลค่าของทีม NBA เนี่ยนะครับต้องบอกว่าก้าวกระโดดมากๆฮะโดยเฉพาะ New York Knicks เนี่ยนะครับถือว่าเป็นทีมอาชีพอันดับที่ 2 ของประเทศอเมริกาครับที่มีมูลค่าเนี่ยถึง
ค่ะ
4,600 ล้านเหรียญเป็นรองแค่ Dallas Cowboys ของอเมริกันฟุตบอลนี่แหละครับอันนั้น 5,000 กว่าล้านครับ 5,000 กว่าล้านเหรียญครับอันนี้ต้องบอกว่าสุดยอดแต่ NBA เนี่ยตอนนี้คืออันดับ
ค่ะ
1 นี่คือ New York Knicks ครับสุดยอดมากๆฮะ
ทีนี้ค่ะหลายๆคนก็อยากรู้ค่ะมิเน่ว่าการหามูลค่าของทีมเนี่ยเขาเอาอะไรมาพิจารณาบ้างคะ
เป็นคำถามที่ดีครับหลายๆคนก็ถามว่าเอ๊ะนิวยอร์กนิกส์เนี่ยผลงานก็แย่
เออ
ทีมเนี่ยโอ้โหไม่มีอะไรเลยตั้งแต่ปีเอาง่ายๆนี่นะครับตั้งแต่ก่อตั้งทีมมาเนี่ยมี2ปีครับที่เขาคว้าแชมป์ได้นั่นคือปี
อือฮึ
1970 กับปี 1973 ย้อนกลับไปตอนนั้นเนี่ยฟิลแจ็กสันเนี่ยอดีตโค้ชชื่อดังของชิคาโกบูลส์ของ LA Lakers เนี่ยนั่นก็อยู่ในชุดนี้ด้วยหลังจากนั้นเนี่ยทีมเนี่ยก็ไม่เคยได้อะไรเลยมาปี 90 ครับปี
อือฮึ เปาะแปะมา
9 ในยุค 90 เนี่ยถือเป็นยุคที่นิวยอร์กนิกส์เนี่ยเฟื่องฟูมากๆแม้จะไม่ได้คว้าแชมป์เนี่ยนะครับแต่เขาก็สามารถเข้าชิงได้ถึง
ค่ะ
2 ครั้งเจอกับฮาคีมโอราชิวอนภายใต้การนำทีมของแพทริกอีวิงเนี่ยนะครับแล้วก็ปี 99 อันนี้เข้ามาได้ยังไงก็ไม่แน่ใจเป็นอันดับ 8 แต่สามารถทะลุไปจนถึงนัดชิงได้อันนี้ต้องถือว่าสุดยอดแต่สุดท้ายแล้วก็แพ้ทีมดันแคนกับเดวิดโรบินสันอย่างที่พวกเรารู้กันดีหลังจากนั้นเนี่ยทีมไปได้ไกลสุดเนี่ยนะครับก็คือเพลย์ออฟรอบ
อือฮึ
2 เท่านั้นภายใต้การนำของคาเมโรแอนโทนีก็ไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ครับล่าสุดเนี่ยทีมก็แพ้ไม่เข้าเพลย์ออฟมาเนี่ย
อือฮึ
6 ปีละ6 ปีรวดเลยและปีนี้กำลังจะเป็นปีที่ 7 ต้องบอกโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าทีมของเขานี่ยังเป็นทีมมูลค่าอันดับหนึ่ง
ค่ะ อืมมูลค่าอันดับหนึ่งนะคะ
นั่นเป็นเพราะว่านิวยอร์กเนี่ยนะครับเป็นเมืองที่มีความมั่งคั่งของกีฬาครับเต็มไปด้วยทีมกีฬามากมายครับทั้งเบสบอล WNBA มากมายจริงๆครับและยังเป็นเมืองเศรษฐกิจยักษ์ของโลกและแน่นอนครับจำนวนประชากรที่ถือว่ามากที่สุดของประเทศเนี่ยอัดแน่นกันอยู่ที่นี่ครับเรียกว่าโอ้โห
อือฮึ
ใน 1 ตารางกิโลเมตรนี่นะครับ
จริงค่ะในนิวยอร์กนี่ busy busy มากๆเลยคนเยอะมากเดินแทบชนกันตลอดเลยนะคะ
รวม 30,000 คน แน่นเอียดเลยฮะ ใช่ครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับผลการแข่งขันเนี่ยผลแพ้ชนะเนี่ยมันไม่ใช่ปัจจัยเดียวครับมันมีทั้งความเป็นแบรนด์ดังเนี่ยนิวยอร์กนิกส์เนี่ยพอเห็นนิกส์เนี่ยโหรู้เลยอันนี้แบรนด์ดังมากๆมันขายได้ครับไม่ว่าจะเป็นสนามของเขาและที่สำคัญเนี่ยนะครับสัญญาการถ่ายทอดสดของพื้นที่ของท้องถิ่นเนี่ยแหละครับมันมหาศาลเพราะว่าจำนวนคนเนี่ยโหมันมากมายจริงๆนะครับดังนั้นเนี่ยมันเลยทำให้มูลค่าของเขาเนี่ยมันมากผู้คนเนี่ยจับจ่ายพร้อมที่จะจ่ายเงินเพื่อที่จะเข้าไปชมเพื่อที่จะซื้อของที่ระลึกเพื่อที่จะตามทีมที่เขาชอบตั้งแต่รุ่นโหรุ่นยุค
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
70 80 90 เนี่ยแม้ตอนนี้มันยังไม่ค่อยดีเนี่ยแม้จะเทไปบรุกลินเนสเนี่ยแต่สุดท้ายยังไงเนี่ยคนก็ยังคือ
อืม
Knicks ครับ
ค่ะ
เหมือนกับ LA เนี่ยยังไงก็ Lakers แม้ Clipper เนี่ยจะขยับขึ้นมาสู้เนี่ยแต่สุดท้ายแล้วยังไงก็ Lakers เหล่านี้ก็คล้ายๆกันครับนั่นหมายความว่าทีมของเขาเนี่ยมันยังมีความขลังและแน่นอนครับด้วยความที่เป็นเมืองดังเนี่ยนะครับโหคนทั่วโลกเนี่ยก็อยากจะมานิวยอร์กและสักครั้งหนึ่งเนี่ยก็อยากจะไปเหยียบเข้าไปชมเข้าไปเหยียบ
ค่ะ Madison Square Garden นะคะ
ใช่ครับไป Madison Square Garden เนี่ยนะครับโอ้โหมันต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่แบบมันดึงดูดคนน่ะ
อือฮึ
มันดึงเงินออกจากกระเป๋าคนได้สบายๆเลยครับเหล่านี้เนี่ยมันมีมูลค่ามันมีการเอาออกมาคิดมีการประเมินต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะมากกว่า
ค่ะ
4,600 ล้านเหรียญก็ได้นะครับถ้าเกิดเจ้าของทีมขายเนี่ย